สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรมีเป็น Nissan Navara นะคะ ตัว สองจุดห้า แอล อี นะคะ ตัวท็อปเลยปี สองพันเก้า สองพันสิบ นะคะ คันนี้เนี่ยได้รถมือเดียว สภาพสวยนะคะ เข้าศูนย์ตลอด ผิวพรรณนะคะ สีเต็ม ไม่มีตำหนินะคะ นี่นะคะ ทะเบียนเดิมตั้งแต่ออกจากโรงงานเลยนะคะ ออกจากป้ายแดงอย่างนี้ ไฟมีสปอตไลท์นะคะ ตาไฟใส ผิวพรรณเต็มนะคะ มีบันไดข้าง ภาษีปีหกหกนะคะ มีกันชนท้ายด้วย แม็กไลเนอร์นะคะ ไม่มีบรรทุกนะคะ ไม่ช้ำ กระจกมองข้างเนี่ยครอบโครเมียมนะคะ นี่นะคะ ผิวพรรณฟิล์มพร้อมใช้งานเลย ไลเนอร์นะคะ ไม่ช้ำนะคะ สวยๆ ยางอะไหล่นะคะ ใต้ท้องมีครบหมดเลยนะคะ นี่นะยางอะไหล่ เดี๋ยวไปต่อกันที่ภายใน สำหรับภายในนะคะ อันนี้เรานั่งอยู่ที่ตรงเบาะแคปนะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพดี ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีตำหนิเลย นี่นะคะ อุปกรณ์ไม่มีแตกหักนะคะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก พวงมาลัย power ตัวนี้เนี่ยได้เป็นแอร์แบ็กคู่นะคะ เป็นตัวท็อปเกียร์หก speed นะคะ ตัวนี้ ทุกอย่างวิทยุ front เดิมโรงงานหมดเลยนะคะ รถดูแลมาอย่างดีนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลย ต่อกันที่ด้านเบาะแคปข้างในนะคะ ไม่ยุบไม่ช้ำนะคะ สภาพดีดูผิวพรรณดูเบาะหนังนะคะ ดูผิวพรรณด้านหลังนะคะ ตัวท็อป แอล อี นะคะ แม็กไลเนอร์ไม่ช้ำนะคะ ไม่เคยบรรทุกเลย นี่นะคะ ดูรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ไม่มีผุไม่มีกระแทกนะคะ สภาพดีมากนะคะ มีกันชนหลัง ยางอะไหล่นะคะ ช่วงล่างดีนะคะ ขับนุ่ม อันนี้จะเป็นผิวพรรณภายนอกนะคะ สีเต็มนะคะ เงาแวบเลย ดูแลง่ายเลย นี่นะคะ เกียร์หกสปีด ดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ รถเดิมๆเลยนะคะ มือเดียวเข้าศูนย์ตลอดนะคะ คันนี้ หัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยนะคะ รอยแต้ม คิว ซี เมสอาร์ตโรงงานทุกอย่างเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะคะ เครื่องเดินเรียบนะคะ service ศูนย์ตลอด ทุกระยะนะคะ ตั้งเปลี่ยนอุปกรณ์อะไหล่ทุกอย่างศูนย์หมดเลย รถมือเดียวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Nissan Navara สองจุดห้า แอล อี ตัวท็อป รถมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดคันนี้นะคะ แพรเปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามแพร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า หนึ่ง แปด สี่ สี่ คันนี้นะคะ ได้รถมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เป็นรถหกสปีดนะคะ เกียร์หกสปีด สนใจรีบทักเข้าหาแพรได้เลยนะคะ วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ